Kick
โอ
ครับสวัสดีมิตรรักแฟนบอลครับเราอยู่การแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนครับได้ครับมาเก็บครับเซนเตอร์ฮาล์ฟยกมาในแดนหน้าพลิกจังหวะนี้เอาแล้วเขาขวาปัง
Go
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 go แล้วปัง
เปี้ยง
เปี้ยง
Go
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 go ยศเยอะจังวะ
ซ้ายไฮเวย์
ปัง
โอเค ใครวะ
อู้แล้วขวามายัดไปจังหวะนี้
มันนี่ครับแจ็คตาลิบันให้มาขวามา go
เฮ้ย
ยังอยู่และแจ็คตาลิบันยัดมาให้สุทธิพงษ์เหลาพรแล้วไปที่วรเชษฐ์บำเพ็ญเกียรติกุลสุทธิพงษ์ใส่ขวามา
เรา เฮ้ย
go
โก โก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 
go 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 go
โกโกโกเฮ้ย
เฮ้ย เดอะแมทริก
หูหลบลูกกระสุน
โอ้โหเดอะแมทริก
หลบลูกกระสุน
เฉย
อู้สัตว์กูบอกได้เลยเขมรยิงไม่โดนหรอก ตรงกลางครับไปกันต่อซอเบียเอาแล้วก็จาตั้มเอาแล้วว้าว
เฮ้ย เฮียแล้ว
ปัง
เปี้ยง
โก้
go
โก้
ใส่ซ้าย
แล้วก็
หมุนมา
หมุน
เสื้อพิมพ์ลายครับเก็บเอาไว้ได้ครับฝากขึ้นมาด้านบนแล้วเบิ้ลต่อลูกนี้ยังไม่ผ่านย้อนกลับมาใหม่บิดเข้ามารัชวันนี้แพลวล้อม
โอ้โห พร้อมแล้ว
แพลวล้อม
ใส่ซ้าย go
เรียบ ยังยืนจีกลับมาโดนสวนด้านเสื้อพิมพ์ลายขยับกลับมาใหม่ปาดออกมากราบซ้ายและตอนนี้ครับยังอยู่ที่ด้านเสื้อพิมพ์ลายออกมาริมเส้นแล้วก็เรียบ
เยี่ย เฮียแล้ว เฮียแล้วโอ้ยมามามา มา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  มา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 ยืนที่บอลครับสามประตูนี้เสื้อพิมพ์ลาย
แล้วก็ เดียว
เดียวสมิธใส่ซ้ายว้าว
เรียบ ไม่
สินครับให้เป็นลูกทุ่มเข้ามาเอาละครับมาแทงบอลมาด้านหน้าไหลมาจังหวะนี้ปัง
ปัง
ปัง
แล้วก็
โอ้ ย
สุริเจครับจังหวะนี้ครับไม่รีบไม่ร้อนครับมาทิ้งยาวขึ้นมาด้านบนแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับมาเก็บลงออกมาระกับขวาเป็นด้านของนี่แหละครับซอเบียใส่ซ้าย
แล้วก็
เรียบ
เรียบ
go
เรียบ
go
โก
go
วิภูสนะ
เปียง
ลาวา
ว้าวครับมาขยับนำห่างครับสองประตูต่อศูนย์ครับด้านของซอเบีย
โอ้โห โอ้โห
พี พี ออโต้ช็อปครับเอ็กไม่อ้างดี
แต่ซอยเห็นซอยไอ้ซอยอะซอยอยู่
ใช่
เออ
แหมตอนยิงตีเสมอนี่โคตรสวยนะเสียบสามเหลี่ยม
กูบอก กูบอกเลยเลยโจ
เฮ้ย
โอ้
heart rate ต่ำ
มันแปลว่าอะไรวะพี่
ระบบหายใจ เออ
อ๋อ
นี่พูดสับเหรอ
อีตีนกูตีนกูยิ่งเปียกกู
เอาครับขยับ
และและและรองเท้าสตีนเนี่ยเวลาโดนน้ำไม่ได้ด้วยนะ
แล้วก็เรียบ
โอ้แล้วก็เข้าเฮ้ย
เฮ้ย ยัง
นิดนึงใครวะน่ะ
เอาครับไม่รู้ครับออกมาที่จ่าตั้มวรวัฒน์ซ้ายเรียบ
ก็ ยังอยู่
ต้องมาให้ไวต้องมาก่อนออกมาระกาบซ้ายอยู่ที่ด้านของวีรยุทธ์ชินหาวงใส่ขวาเรียบ
เรียบ
เรียบ
โอ้โหไม่ผ่านครับสามประตูของแจ็คที่ตาลิบันนะ
แล้วก็จะโดนสวนทันทีจังหวะนี้ว่ายังไงใส่ขวา
โอ้
แล้ว
แล้วก็หมด
เว
เวลา
ลา
นักกีฬาครับขอโทษขอโพยขออภัยด้วยกันละกันครับ
ฮะฮะ
นี่ครับวันนี้ผิดพลาดยังไงต้องขอประทานอภัย
ครับ
ผิดใจต้องขอโทษเป็นที่นี้ครับพวกเราทีมงานเทอร์โปไอ้คนขายเสียงครับผมบังนันจัดให้
ผมบังล้อถนนรถ
ว่าพี่ยอกแห่งบ้านพร้าว
อินดี้สเตฟาน
หนึ่งเทอร์โปรวมถึงทางด้านของทีมงานทั้งหมดครับ
ครับ
ต้องลาไปก่อนและต้องกล่าวคำว่าสวัสดี
ตีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ อ่ะลองแชมป์รับที่นี่ใช่ไหมพี่พี่เต่า